นี่ สวัสดีครับ FC ชาวรถดั้ม ที่ชมทางช่อง YouTube บองดำ Indy ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่าน นั่งรถดั้มกับเสี่ยเอฟ ไปดูหน้างานที่เทนะครับ ไปดิ รถประจำตำแหน่งเขานะครับ ทีมงานนี้มีแต่ น้องๆนะครับ เด็กรุ่นใหม่ทั้งหมดเลย พลังหนุ่มนะครับ วัยรุ่นสร้างตัว หาเงินเก่งนะครับวัยรุ่นทุกวันนี้ หาเงินไปแต่งมอเตอร์ไซค์เองได้แล้ว <laughs> อันนี้เตรระ เตรโต้ เราตัวได้ตั้งปูนนั่นขนมสรอนะ ประมาณรวยทิว
มันได้มันจะมือจับปิ่ง
อ๋อเจ้าใครนกคารา อ๋ออันนี้คือการตัวยตปูนออกมาเลย นี่ครับเจ้าของที่ แล้วก็ให้เอาไปถมที่นู่นนะ เดี๋ยวขอติดรถไปด้วยครับ
ครับ
สวัสดีครับ CF
นะครับ
โอ้วันนี้นะ อยู่กับ CF หนึ่งเที่ยวนะครับ
เต็มร้อยครับ
เต็มยังอ่ะ
เต็มไม่รู้เต็มหรือยังหรอก มันจอดคุยอยู่
<laughs> เนี่ย CF นะครับสมัยนี้วัยรุ่นนะครับเขามาขับรถดั้มกันหมดแล้วนะครับวัยรุ่นทำกินนะเอาเงินไปแต่งรถมอไซค์นะครับ
เมียยังไม่มีก็เลยยังไม่มีแต่ง
<laughs> แต่งมอไซค์ไปก่อนเนาะ
แต่งมอเตอร์ไซค์ไปก่อน
นี่ครับ วันนี้มีโอกาสได้นั่งรถกับ CF นะครับ
เย็นครับเด็กรถ
คันนี้จะเปิดเพลงแบบเก่าๆหน่อยไปฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งนี้มันติดเมื่อกี้
ใครติดอะเมื่อกี้
คันสีฟ้า
เขียว
สีฟ้า
วันนี้ยังไม่ติดเลย ดินมันหนืดพี่ บนนี้ยังดีกว่าที่อื่นนะที่อื่นจมกว่านี้อีก
เนี่ย เอาแล้วถ้าจบจากนี้ไปไหนต่อ
ครับ น่าจะ แถวบ้าน ตะกาบ้านสุขสำราญทางโน้นเลย หลายที่อยู่นะ
ทีมงานนี้นะครับงานไม่มีหยุดไม่มีหย่อนงานเยอะครับ
ทำไม่ทันแล้ว ลูกพี่ไปจัดอีกคันเลย ทางลง เนี่ย
ขับกับเสียโจ้นานยังกี่ปีละ
ปีแล้วแหละ ไปช่วยแก
น่าจะ2 ปี 3 ปี
ครับปีกว่าๆนั่นแหละ
ปีกว่า
ไปช่วยแกขับ
ดีแล้วครับวัยรุ่นทุกวันนี้ทำมาหากินเองหาเงินเองได้ก็ ดีใจแทนพ่อแม่นะครับเขาไม่ต้องเดือดร้อนพ่อแม่สักเท่าไหร่เวลาเขาอยากได้อะไรเขาก็ซื้อเป็นของเขาเองได้ เนี่ยฮะวัยรุ่นทุกวันนี้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่เหมือนสมัยผมนะครับ <laughs> โอ้ เมื่อกี้ทำอะไรพักกินข้าว
ครับผมพักอาบน้ำกินข้าว
โอ้ต้องอาบน้ำด้วยเหรอ
โอ้ไม่ได้อาบหลายวันแล้ว
โว้
โอ้หนาวเกินอาบไม่ได้
นอนนี่ไหม
นอนนี่เลยลมแรงจน
นอนกันทุกคนไหมหรือว่าบางคน
ครับนอนกันทุกคนแหละ
อ๋อ
เก๋ก็นอน แต่เมื่อคืนต้องเก๋เขาไปดูรถก็เลยไปนอนบ้าน
อ๋อแล้วใครเอาน้ำมันมาให้เจ๊เหรอ
เจ๊
เจวิเนาะ เจวิวิ่งส่งน้ำมันเอาส่วนเท่าแก่เขาไปคนเดียวเหรอ
ไปกับตา
อ๋อ
ไปสองคน
เนี่ยทาง ดันเลยเสียดันเสียเอฟดันเลย
ฝุ่นน้อยตะลุ่มเลย ไถเกรด
โอ้เทตรงนี้เหรอ
เจียวเลย ได้เลย
โอ้สุดยอด เอ้าสายพานหล่นเว้ยแป๊บนึง ไป ตุยกะลานี่ ว่าอะไรวะรถกระเดะ <laughs> วันนี้ได้พี่ตั๊บมา เกรดดินให้นะครับ ยันมา EF 39ครับ39แรงนะครับ ต้องถอยเฉียงนะครับ เฮ้ยดำ ที่แคบนะครับ หักเลยหักเลยหักเลย อ่ะ เสียนใช้ได้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับเสียเอฟ แน่นอนของมันจริง ไม่ธรรมดาแล้วครับโอ้ ที่มันแคบนะครับแคบจริงอะดู แอบมาเลยแอบมาเลย แอบมา อ่ะ เดี๋ยว ไป มาทางนี้มาทางนี้ มา ถอยไปก่อนถอยไปก่อน ถอยหักไปเนี่ย ทางให้ตูดไปทางทิศตะวันออกก่อนแล้วก็ค่อยเดินมานี่เลยมันจะออกได้ <laughs> ตอนเข้าอย่างฝีมือนะครับตอนออกยาก ไปเลยไปเลยนั่นแหละหักไปทางทิศตะวันออกอีก มานี่เนี่ยเอ็งต้องมาทางนี้ เนี่ยขับมานี่เลยนี่ขับมานี่นี่ เชื่อดิมาทางนี้มันจะปัด มาเลยไม่ต้องห่วงกระจกหรอกไม่ต้องห่วงกระจกฝั่งนู้นหรอก <laughs> ชมอย่างคือ <laughs> เอฟแต่เอ็กคำอันเนี้ยตูนมันจะปัดเลยนะตูนมันจะปัดออกพ้น นี่ออกมานี่เลยนี่ออกมานี่ก่อนเนี่ยนะ ออกมานี่ก่อน มานี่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  มา เดี๋ยวมานี่มานี่ หักมาทางนี้เอฟ หักมาทางนี้ นั่นแหละ ไปนี่ <laughs> ถ้ามันหักมาทางนี้มันก็พ้นตั้งนานแล้วมันไม่หักนะ อ่ะเดี๋ยวนั่งกลับไปกับ น้องเอฟฮะ เป็นไงยากไหม
ก็ได้อยู่
<laughs> ไม่ถ้าเราขับแบบ เราเข้ายังไงเราก็ออกอย่างนั้นนะมันได้อยู่ง่าย วันหนึ่งนี้ได้กี่เที่ยว
หนึ่ง20ขึ้น
20ขึ้นเลยนะโอ้โหสุดยอดแล้ว ไม่ธรรมดานะครับวันหนึ่ง20กว่าเที่ยวเนี่ย
เขาเอาไงออกไม่ได้
ไม่ถ้าเราเข้าเราต้องดูอ่ะเพราะ ถ้าเราออกแบบเหมือนก่อนนู้นอ่ะมันจะออกแล้วตูดมันจะไปดึงกับต้นไม้อยู่แล้วแต่ถ้าเราออกมาทางเดิมอ่ะ ตูดมันจะปัดห่างจากต้นไม้ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมก็ฝากอีกหนึ่งทีมงานนะครับ ทีมงานป.มะลิซ้อนของเสียโจ้นะครับบ้านกะนับตำบลกระทารมอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทีมงานนี้มีแต่วัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นน้องๆทำมาหากินแล้ว นี่ดูครับ อายุน้อยๆกันทั้งนั้นนะครับที่ขับมาขับรถ ก็ถือว่า ทุกวันนี้น้องๆเขาทำมาหากินเขารู้จักหาเงินเองนะครับ ก็น่าชื่นชม พวกเขานะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับ ช่องบรรดำอินดี้ด้วยแล้วกันครับฝากอีกหนึ่งทีมงานนะครับป.มะลิซ้อนครับสวัสดีครับ